และตอนนี้นะคะเราอยู่กับนิทรรศการภาษาจีนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ เราไปเชิญชมกันเลยดีกว่าค่ะ
大家好 สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมค่ะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาทักษะทางด้านภาษาจีนค่ะ โดยโรงเรียนของเราจะมีการจัดกิจกรรมตามโครงการสืบสานวัฒนธรรมจีนค่ะ จะเช่น การแสดงการเชิดสิงโต การไหว้เทพเจ้า การจำลองการไหว้เทพเจ้าค่ะ โดยทางนี้นะคะ จะมีการจัดนิทรรศการอาหารและวัฒนธรรมจีนค่ะ การตกแต่งจะให้นักเรียนห้องภาษาจีน เป็นคนที่ตกแต่งค่ะ เช่น การทำโคมจีน การตัดกระดาษจีน และการเขียนพู่กันจีนค่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันพูดสุนทรพจน์นะคะของมต้นนะคะ ได้รับรางวัลเป็นรางวัลระดับชาติระดับเหรียญเงินนะคะ ทางนี้เองก็เช่นกันนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาตินะคะ เป็นการแข่งขันเล่นละครสั้นนะคะ ของพี่มปลายค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการพูด Chinese two minutes นะคะ โดยมอบโอกาสให้นักเรียนเนี่ยอย่างน้อยในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ให้พูดภาษาจีนได้ สอง นาทีค่ะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านทาง Google Meet แล้วก็ Google Classroom นะคะ เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ ก็เลยทำให้ต้องจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์แทนนะคะ เราสามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
祖父苏克鲁查，著名的美男和水坝，名字叫飞行公园橙色黄瓜。เมื่อสักครู่นะคะเป็นคำขวัญของจังหวัดชัยนาทค่ะ หลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อนำระบือสวนนกส้มโอดกเขาแตงกวาค่ะสวนนกชัยนาทนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์นกนะคะ เป็นสถานที่ที่มีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ ภายในมีอุโมงค์ปลาที่รวบรวมพันธุ์ปลาน้ำจืดมากกว่า เก้าสิบ สายพันธุ์ค่ะ และมีพิพิธภัณฑ์ไข่นก แล้วก็มีศูนย์วิทยศูนย์วิทยาศาสตร์ ท้องฟ้าจำลองค่ะ แล้วก็มีสวนน้ำอวกาศที่เปิดให้บริการอีกด้วยค่ะ
ค่ะเขื่อนเจ้าพระยานะคะเป็นทดเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่คุ้มบางระเบียน ปัจจุบันนะคะ เขื่อนเจ้าพระยาค่ะ จังหวัดชัยนาทใช้ประโยชน์ในทางด้านชลประทานและการเกษตรค่ะ
谢谢大家。